สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ เข้าสู่ช่วงข่าว NBT News ค่ะ ในวันอังคารที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาค่ะ วันนี้พบกับดิฉันนรชเกณฑ์ติงกูแวเช่นเคยนะคะ ในช่วงเวลาบ่ายโมงครึ่งแบบนี้ คุณผู้ชมสามารถที่จะติดตามข่าวสารดีๆจากทีมข่าว NBT YALA ของเราค่ะ วันนี้ก็ถือเป็นการทำงานวันแรกนะคะ หลังจากหลายๆคนหยุดยาวไปท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีนี้ค่ะ วันนี้อีกสักครู่ค่ะจะพาไปชมบรรยากาศการเริ่มต้นทำงานวันแรกของพี่น้องประชาชนนะคะ ซึ่งทางด้านหน่วยงานราชการในพื้นที่ค่ะ ก็มีการคุมเข้มในเรื่องของมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ ค่ะ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา การจราจรในเขตเมืองยะลาค่ะ ถือว่ากลับมาคึกคักอีกครั้งมีประชาชนเดินทางออกจากบ้านเพื่อไปทำงานวันแรกนะคะ หลังจากได้หยุดพักผ่อนกลับไปยังภูมิลำเนาเยี่ยมเยียนครอบครัวและก็ญาติพี่น้องรวมไปถึงท่องเที่ยวตามสถานที่ต่างๆในช่วงของการเฉลิมฉลองเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาค่ะ ขณะที่บรรดาข้าราชการและก็เจ้าหน้าที่ก็เดินทางไปทำงานตามสถานที่ราชการ และก็หน่วยงานต่างๆในสังกัดของตัวเองตั้งแต่ช่วงเช้า เพื่อเป็นการเริ่มต้นสิ่งดีๆ ซึ่งแต่ละหน่วยงานค่ะก็ยังคงเข้มงวดในเรื่องของมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะสายพันธุ์ใหม่โอมิครอน โดยมีการตั้งจุดตรวจคัดกรองผู้ที่เข้ามาทำงานเพื่อไม่ให้ผู้ที่เดินทางกลับจากพื้นที่ต่างๆจากการท่องเที่ยวนะคะ มีการนำเชื้อเข้ามาแพร่ระบาดในสถานที่ทำงานค่ะ นอกจากนี้ทางรัฐบาลเองก็ได้ขอความร่วมมือหน่วยงานราชการและก็เอกชน รวมไปถึงข้าราชการค่ะ พนักงานปฏิบัติงานที่บ้านในช่วงระยะเวลา สิบสี่ วันหลังหยุดยาวที่ผ่านมา แล้วก็ได้เตือนนะคะ พี่น้องประชาชนหากสงสัยค่ะว่าตัวเองเนี่ยจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือไม่ขอให้งดการเดินทาง แล้วก็ให้รีบเข้าสู่กระบวนการรักษาทันทีเพื่อปรึกษาแพทย์นะคะ รวมไปถึงป้องกันตัวเองค่ะ ซึ่งเสี่ยงอาจจะนำเชื้อไปยัง ผู้อื่นหรือว่าไปเผยแพร่ต่อสถานที่ต่างๆ ซึ่งทางจังหวัดยะลาเอง ณ ขณะนี้ค่ะ ยังไม่มีรายงานพบผู้ติดเชื้อโควิดโอมิครอนแต่อย่างใดค่ะ